ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เปิดตัวกันมาแล้วครับสำหรับ MIUI สิบสาม และ MIUI สิบสาม Pad ปรับปรุงการทำงานหลาย ๆ อย่าง มีฟีเจอร์ใหม่ และรายชื่อมือถือที่จะได้รับการอัปเดตกว่า ยี่สิบ รุ่น ไปดูกันเลยครับ ไฮไลท์สำคัญในงานเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม นอกจากสมาร์ทโฟนเรือธงสเปคแรงอย่าง Xiaomi สิบสอง และนาฬิกา Watch S หูฟัง Buds สาม ทางบริษัทยังได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่บนพื้นฐาน Android สิบสอง อีกด้วย อย่าง MIUI สิบสาม โดยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ และระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนากว่าเดิม อีกทั้งในบทความนี้ยังมีรายชื่อมือถือที่จะได้รับการอัปเดตเป็น MIUI สิบสาม อีกด้วยทั้งหมดกว่า ยี่สิบ รุ่นครับ MIUI สิบสาม จะมาพร้อมกับการปรับปรุงประสิทธิภาพหลาย ๆ อย่างเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง MIUI สิบสองจุดห้า Xiaomi เผยว่าระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่นี้จะทำให้แอปมีความลื่นไหลขึ้น และมีอัตราการ drop ของ frame rate ลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเปิดแอป Third Party ขณะที่การเปิดแอป Native ของ Xiaomi จะมีอัตราการ drop ของ frame rate ลดลงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ Xiaomi เคลมว่า MIUI สิบสาม จะเป็นระบบปฏิบัติการที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการทดสอบของแอป Benchmark ชื่อดังอย่าง Master แอล ยู เหมือนระบบปฏิบัติการอื่น ๆ ที่มีพื้นฐานมาจาก Android ด้วยกัน นอกจากนี้ MIUI สิบสาม ยังอนุญาตให้ผู้ใช้งานเปิดแอปต่างๆ เอาไว้เบื้องหลังได้ถึง สิบสี่ แอปในเวลาเดียวกันครับ แบบที่ไม่มีการ kill background เบื้องหลังอีกด้วย และในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆ MIUI สิบสาม ก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ อาทิเช่น จะใส่ลายน้ำในรูป เพื่อป้องกันการถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และระบบอีกตัวคือ จะปกป้องผู้ใช้งานไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงทางออนไลน์ หรือจากการที่โทรศัพท์มาหลอกเอาข้อมูลต่างๆ นั่นเองครับ นอกจากนี้ใน MIUI สิบสาม ยังมีฟอนต์ใหม่ที่มีชื่อว่า Mi Sans จะมาพร้อมกับการออกแบบแบบมินิมอลเรียบหรูครับ มากันที่ MIUI สิบสาม Pad นอกจาก MIUI สิบสาม แล้ว ทางบริษัทยังได้เปิดตัว MIUI สิบสาม Pad สำหรับการใช้งานบนแท็บเล็ตอีกด้วย ในส่วนนี้ Xiaomi บอกว่าพวกเขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานสามารถใช้ประโยชน์จากหน้าจอที่ให้มาขนาดใหญ่ให้คุ้มค่ามากที่สุด โดยปัจจุบันจะมีมากกว่า สามพัน แอปที่ถูกปรับให้ใช้งานบนหน้าจอขนาดใหญ่แล้ว และคาดว่าในอนาคตจะมีการปรับแอปมากขึ้นกว่าเดิมครับ ยังได้รับการปรับปรุงให้ประสบการใช้งานแบบ multi-touch ดีขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น MIUI สิบสาม Pad ยังมีทางลัดในการเข้าใช้งานคีย์บอร์ดอีกเพียบเพื่อให้ user สามารถใช้งาน Mi Pad ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ คาดว่า Xiaomi จะเริ่มปล่อยอัปเดต MIUI สิบสาม ล็อตแรกให้กับสมาร์ทโฟนของตัวเองในช่วงสิ้นเดือนที่จะมาถึงนี้ และแน่นอนว่า Xiaomi สิบสอง สิบสอง Pro และ สิบสอง X ที่เพิ่งเปิดตัวไป ก็จะเป็นมือถือรุ่นแรกๆที่จะได้อัปเดตตัวนี้ไปครับ รวมถึงเรือธงรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Xiaomi สิบเอ็ด Ultra สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด รุ่นธรรมดาอีกด้วยครับ และรายชื่ออุปกรณ์ที่จะได้รับการอัปเดตทั้งหมดสามารถดูได้ที่รูปที่แสดงตอนนี้เลยครับ ส่วน MIUI 13 Pad นั่นจะเดินทางมาให้ผู้ใช้งาน Mi Pad ห้า และ ห้า Pro อัปเดตกันในช่วงสิ้นเดือนด้วยเช่นกันครับ และถ้าหากมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี